ข้อ สิบเก้า เขาให้ เอฟ เอ็กซ์ มา แล้วก็บอกว่า สาม ตัวนี้เป็นคำตอบของสมการนี้ ก็จากสูตรผลบวกผลคูณคำตอบเนี่ย เราจะได้ว่า สาม ตัวนี้บวกกันจะต้องเท่ากับลบตัวนี้หารด้วย หนึ่ง นะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ผลบวกของ สอง คำตอบคูณกัน จะต้องเท่ากับตัวนี้หารด้วย หนึ่ง ก็เป็นแบบนี้นะ แล้วก็สุดท้ายผลคูณคำตอบจะต้องเท่ากับลบตัวหลังหารด้วย หนึ่ง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ข้อนี้เขาบอกว่า สาม ตัวนี้เป็นลำดับเลขาคณิต ลำดับเลขาคณิตก็คือลำดับที่เพิ่มขึ้นอย่างคงที่โดยการคูณนะ ก็ถ้าเป็นแบบนี้เทคนิคที่จะใช้ก็คือเราจะสมมุติให้ตัวกลางเนี่ยเท่ากับ x นะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่ เอ หนึ่ง กับ เอ สาม จะมาตัดกันได้ ก็ถ้า เอ สอง เท่ากับ x ตัวถัดไปก็ต้องเอาตัวเนี้ยมาคูณ r เข้าไป ก็จะเป็น เอ็กซ์ อาร์ แบบนี้นะ แล้วก็ตัว เอ หนึ่ง เนี่ยจะต้องเป็นตัวที่คูณ r แล้วได้ x ตัวที่คูณ r แล้วได้ x ก็คือ x ส่วน r นั่นเองนะ ก็จากสมการนี้ สาม ตัวเนี้ยคูณกันต้องได้ สองร้อยสิบหก ก็แปลว่า สาม ตัวนี้คูณกันต้องเท่ากับ สองร้อยสิบหก แบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ย r ตัดกันได้ แล้วก็ x สาม ตัวคูณกันก็จะเป็น x กำลังสามนะ ก็ถอดรากที่สามทั้งสองข้าง ก็จะได้ x เท่ากับ หก เอา x เท่ากับ หก ไปแทนใน สาม ตัวนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จากอันแรก สาม ตัวนี้บวกกันจะต้องเป็น ยี่สิบหก ก็แปลว่า สาม ตัวนี้บวกกันจะต้องได้เป็นแบบนี้นะ ก็เอา r คูณตลอด แล้วก็เอา สอง หารตลอด แล้วก็ย้ายฝั่งขวาไปลบทางซ้าย ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็แยกตัวประกอบก็จะได้ r เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม กับ สาม นะ ก็จะเห็นว่าถ้าเอา r เป็น สาม ไปแทน ตรงนี้ก็จะเป็น สอง อันนี้เป็น หก แล้วก็อันนี้เป็น สิบแปด แล้วก็ถ้าเอา r เป็น หนึ่งส่วนสาม ไปแทน ตรงนี้ก็จะเป็น สอง หก แล้วก็ สิบแปด ก็จะเห็นว่าไม่ว่า r เป็นตัวไหนเนี่ย ก็จะได้ สาม ตัวเนี้ยเป็นคำตอบนะ ก็พอได้ สาม ตัวนี้ เราก็จะเอาไปแทนในนี้เพื่อหาค่า b ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็คิดเลขตรงนี้ออกมา ก็จะได้ b เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะ ก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไปแทนตรงนี้ ก็จะได้ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือตัวนี้นะ ข้อนี้เขาถามค่าของตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา f มาดิฟ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็แทน x เท่ากับ หนึ่ง ลงไป ก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ สอง นั่นเอง